สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดีครับ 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 <laughs> ก่อนอื่นเราก็ต้องตั้งชื่อฟาร์มแล้วก็
A few moments later.
ผมสีน้ำตาลนี่แหละดีละ โอเค จะเลือกเป็นฟาร์มแบบไหนดีนะ แบบที่สี่ละกัน ไม่เอาไม่เอา เลือกแบบที่สี่ละกันนะ แล้วก็ไปเลย อ้าว no จบเพียงเท่านี้